สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆเนาะ อยู่กับลูกชายคือเก่าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บ่าวไข่ไปเลี้ยงงัวยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว ช่วง ช่วงที่ได้ลูกมานี่ก็ เพิ่นก็เฮ็ดงานหนักเนาะ เพิ่นก็เจองานหนักมาตลอดพี่น้อง งานหนักแนวใดวะติ งานหนักก็คือแบบว่า นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ซักผ้าลูก เลี้ยงงัว เอาลูก เจองานหนักมาตลอด หนึ่งเดือนเนาะ อดเอาเด้ออีพ่อเอ้ยเนาะลูก จักหน่อยบักท้าวก็ใหญ่เป็นหมาแล้ว พลิกให้หมอนอนแข้งมาข้างนี้ จักหน่อย เอฟ ซี สิว่า น้องแคทคือให้น้องนอนแข้งข้างเดียวแท้ หากะพลิกมาพี่น้อง แต่กี้น่ะนอน นอนข้างนั้น แล้วพลิกเพิ่นมา บ่ได้ตุ้มหนาดอกพี่น้องเอ้ย อันผ้าแพรพื้นบางๆ อันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันฝนตก อากาศมันก็สิเย็นแหน่ ก็เลยปกแนวนี้ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่คอยติดตามรับชมคลิปน้องแคทตลอดมาเนาะ คอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลง เฮาก็สิพาน้องนอนอยู่ในมุ้ง อันนี้ก็ตู้ขันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกระตาเครื่อง ปองแป้ง ฝนตกแฮงพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแฮงแฮง ฟ้าก็ฮ้องก็แตก เพิ่นก็สะเดิดตกใจเลยพี่น้องเอ้ย อุ้มเอา ลูกชายน้องอาร์ตี้ สวัสดีครับ พ่อแม่ ป้าลุงเนาะลูก สบายดี อาร์ตี้ก็หล่อเด้อ เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้อาร์ตี้หน่อยแหน่เด้อ <coughs> เฮาก็สิบางมื้อเฮาก็สิบ่ลงคลิปพี่น้องบางมื้อก็สิได้ลงเนาะเพราะว่า อยู่แต่กับลูกก็บ่รู้ว่าสิไปถ่ายหยัง <laughs> กินนมแล้วแล้วก็นอนพี่น้อง คนหล่อ <laughs> ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง หกโมงแลง ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เมื่อวานนี้ พามาเล่นนำแม่ใหญ่แล้วก็ ออกไปหา แม่น้องเทนแต่ว่าบ่เจอพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องเทนเพิ่นก็สิกลับสุรินทร์แล้ว มื้ออื่นคือว่า สิกลับวันจันทร์ วันที่สิบ สิบหยังพี่น้อง สิบสี่หรือสิบห้า ขอโทษขออภัยหลายๆคันเว้าผิดกันเนาะ สิบห้าพี่น้อง แม่น้องเทนว่าสิกลับมื้ออื่นวันที่สิบห้าสิงหาเนาะ เฮาก็ เมื่อวานนี้ พาหลานพาเหลน พาเหลนมาเล่นเจอแต่น้องสาวหลา กับเขยหลา กับอันไอ้บอย แม่น้องเทนเพิ่นไปซอยเวียกอยู่เฮือนแจกพ่อของสาวบัวไล เฮาน่ะบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ยากลูกน้อยแล้วบ่ได้ไป ว่าสิพาเหลนมาเล่นนำก่อนเพิ่นสิกลับสุรินทร์ว่ะ เมื่อเล่นนำแม่ใหญ่เลย พ่อเฒ่าบอยเพิ่นโทรให้ เหลนออกไป เหลนเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮานี่ก็เป็นหลานแล้ว ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ น้องอาร์ตี้หลับแล้วนะครับ น้องอาร์ตี้ไม่งอแงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ฝากเชียร์ฝากดันน้องอาร์ตี้แหน่เด้อเนาะลูก น้องเสือ <laughs> มอนมอน มอนป้าฝากมาให้ ป้าใจดีฝากมาให้ กับที่นอน อันนั้นก็หมอนข้าง นอนแข้งนะบ่ได้อัน บ่ได้ให้เอาหมอน บ่ได้เอาหมอนข้างมาให้เพิ่นกาด เพราะ ก็ตอนกลางคืนท้าวก็สิตื่นกินนมคืนละสามเทื่อพี่น้อง คืนละสามเทื่อ ตอนประมาณสี่ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืน แล้วก็ตีสาม นางสิลุกเวลานี้ ลุกกินนม ถ้าเหี่ยวนางก็สิตื่น ถ้าเปลี่ยนผ้าอ้อมให้แล้วนางก็สินอน เพราะว่าเราบ่ได้ใส่แพมเพิร์ส เราใส่ผ้าอ้อมให้พี่น้อง ผ้าอ้อมกองไว้ในข้างๆ พ่อกับแม่ก็นอนพื้น ลูกก็นอนที่นอน ที่นอนน้อย ป้าใจดีฝากมาให้เนาะลูก ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซัพพอร์ต แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนั่นแหละเนาะ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อ แล้วก็อยู่เมืองไทยหรือว่าต่างประเทศ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนแหละเนาะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องเฮาเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษอภัยหลายๆ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะลูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอีแม่แหน่เด้อ บอกป้าลุงนะแม่ลูก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน เฮงเฮงมันมันร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี